สวัสดีครับ เลาะเบิ่งมันสำปะหลังพี่น้อง <coughs> หลังจากใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง พี่น้องมาเลาะเบิ่งมันกำลังกินปุ๋ยพี่น้อง มันอืมกำลังเพียงไอ้ เงาขานี่ละ หมองงามก็ที่กำลังเพียงแอวเพียงเงาขาพี่น้องกำลังงามมัน ได้หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วกินปุ๋ยไปแล้วเนาะนี่ หาเล็มหญ้าหม่องใดมันหญ้ามันขึ้นพี่น้องหญ้าก็มีเป็นดอนไป ปะไปไปน้ำขอกเนาะ ฝนตก ใส่ปุ๋ยไว้ฝนตกทุกมื้อพี่น้อง หัวแตะมื้อนี่ล่ะฝนบ่ตก ได้ออกมาส่องเบิ่ง นี่หญ้าก็มีเป็นกอเป็นกอเป็นหม่องเป็นหม่องก็หาลกไปพี่น้อง เอา เสียหญ้าก็บ่ตายฝนห่ำตลอด ห่ำทุกมื้อทุกมื้อฝนก็ได้ นี่ ส่วนนี้ก็บ่มีหญ้าปานใดส่วนมีก็หลายหลายอยู่พี่น้องหาลกเอาเนาะ เนี่ย หม่องมีหญ้าก็มีปะปายกันไป นี่ รวมๆแล้วก็กินปุ๋ยแล้วก็ใบหนาใบงามใบเขียวอยู่พี่น้องนะ ใหญ่อยู่กำลังกินปุ๋ย ปุ๋ยกำลังละลายเนาะ อืม อืม แต่ว่าเริ่มมีใบหยิก ยอดหยิกแล้วพี่น้องเนี่ย มันขึ้นมาแต่มันเป็นลำที่แรกพุ่นละเบิ่งทรงเนาะโอ้ยใบหยิกใบด่างใบด่างเนาะเนี่ย มีปลาปลายกันไปแน่ ซุ่มบ่เป็นก็งามอยู่ นี่ เป็นใบด่างใบหยังไปปลาปลายกันไป ถือฝนกันแล้วก็ลังงามไป แต่ว่าราคาก็บ่ดีปานใดพี่น้องปีนี้ก็ได้แต่ก็สู้สู้กันไปชาวไร่มันสำปะหลังเฮาก็ได้เนาะ ออกมาเบิ่งยามมื้อแลงพี่น้อง นี่แหละ อัปเดตสวนมัน ปลูกไหมหลังจากกู้ออกไปแล้วก็ปลูก ลงไม้แล้วก็เฮ็ดไม้นะ หมุนเวียนกันไป นี่แหละพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง ไปซ้ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้สัน ชาแนล นี้ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาเฮา ชาวไร่เฮาก็ได้เนาะ ออกจากไร่ใส่นาออกจากนาใส่ไร่ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ได้ เอาลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็อ้ายแสนฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ